ดีค่ะวิดีโอนี้สำหรับคนที่เกิดราศี มีนกรกฎพิจิกนะคะเราจะดูกันว่าลักษณะของคนที่อาจจะมีแนวโน้มเป็นอุปสรรคต่อความรักของคุณเขาเป็นอย่างไรนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจะอ่าน เรียงตามลำดับราศีแล้วก็จะมีเช็คราศีที่ขึ้นมาหน้าไพ่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะที่เกิดราศีมีนนะคะ คนคนนี้นะคะ ดูเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะคะใจร้อนใจเร็วตัดสินใจเร็วบางครั้งไม่รอบคอบ เป็นคนที่ฟันฝ่าด้วยแหละนะคะคือเหมือนมีอะไรที่เขาคิดว่าเขาต้องทำเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบลุยเลยนะคะ จะแบบมุ่งเป้าไปเลยอะค่ะนะบางทีก็อาจจะทำอะไรโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยหรือว่ารวดเร็วทันใจก็ได้นะคะถ้าในแง่ดีก็คือเป็นคนที่รวดเร็วทันใจนะคะ อาจมีลักษณะคนที่ใจร้อนใจเร็วหรือว่าใจอาจจะแบบว่าเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายๆก็ได้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาในเรื่องของงานเนี่ยเกี่ยวกับงานนี่ค่อนข้างเด่นชัดมากเป็นคนที่ คลั่งงานนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่คลั่งงานมีเป้าหมายพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆที่วางแผนไว้เป็นอย่างดีนะคะหรือมีการวางแผนในเรื่องของการ งาน อยู่ตลอดเวลาค่ะไม่ว่างานนั้นจะอยู่ใกล้ไกลอะไรก็ตามเขาพร้อมที่จะไปหมดนะคะจะเห็นถึงการเดินทางนะคะการเดินทางพร้อมลุยเพื่องานอาจจะต้องไปคุยกับลูกค้าพบปะสังสรรค์พบเจอนะคะในสถานที่ต่างๆหรือไปทำงานไกลๆนะคะอยู่บ่อยครั้งก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะการงานของเขาจะว่าไปก็มั่นคงอยู่นะ มีการงานที่มั่นคงหรือกำลังพยายามต่อสู้มีอุปสรรคหรือว่ามีการแข่งขันบางอย่างที่ทำให้เขาอะค่ะ เหมือนต้องฝ่าฟันไปให้ได้เพื่อที่ว่าอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่หรือเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น บุคคลสำคัญหรือว่ามีบทบาทสำคัญในหน้าที่การงานนั้นๆนะคะคนคนนี้ดูเป็นคนที่เหมือนเขาดูเหนื่อยด้วยนะคะดูเหนื่อยด้วยแต่ถามว่า ความเหนื่อยล้านี้มันก็ไม่ทำให้เขาแบบ ยกเลิกล้มเลิกนะคะ เขาก็ยังเหมือน พยายามเนี่ยค่ะต่อสู้อุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสายงาน หรือมันจะเป็นภาระที่หนักอึ้งอะค่ะงานเยอะเกินไปหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามอะ จะเห็นว่าเขาพยายามแหละค่ะเขาพยายามเต็มที่ที่จะไปสู่จุดที่มันมั่นคงมากขึ้น นะคะเพราะนั้นคนคนนี้การงานค่อนข้างที่จะ เด่นมากๆคือค่อนข้างจะคลั่งงานมากๆเลยทีเดียวนะคะ มองอีกแง่หนึ่งนะคะ ขอพูดอีกแง่หนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือมีครอบครัว นะคะ แต่ถามว่า อาจจะเกิดอุปสรรคบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะมีลักษณะที่เกี่ยวโยงกับครอบครัวด้วยนะคะ เกี่ยวกับทางบ้าน นะคะ เกี่ยวกับทางบ้านด้วย แล้วก็ทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ก็นี่เป็นลักษณะคนที่อาจจะมีแนวโน้มเป็นอุปสรรคต่อความรักของคุณ มีราศีเมษสิงห์ธนู แล้วก็ เมถุนตุลกุมค่ะ ราศีกรกฎนะคะ คนที่มีลักษณะจะเป็นอุปสรรคต่อความรักของคุณนะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวโยงกับคนในครอบครัว หรือเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคนที่รักครอบครัว มีจิตใจที่เต็มเปี่ยม นะคะ เป็นคนที่พร้อมมีครอบครัวก็ได้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ดูรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดู มีรสนิยมดี เป็นคนที่มีฐานะนะคะ เป็นคนที่มีฐานะ ดูดีนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานต้องบอกว่าเขาก็เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจลุยงานมีการเดินทางบ่อยนะคะ คนคนนี้ มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี แล้วก็เหมือน อาจจะรวมไปถึงคนที่มีงานที่ปานีตนะคะ ต้อง ใช้ความสามารถใช้สมาธิในการจดจ่อ ตัวอย่างเช่นงานแกะสลัก งานอะไรก็ตามที่มันต้องปราณีตนะคะ ปราณีต หรืองานอะไรก็ตามที่ต้องมีการ ลงแรงด้วยก็ได้นะคะ ก็คือเหมือน ต้องแบบ จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ ทุ่มสุดตัวไป แล้วก็ถ้าพูดอีกอย่างก็คือคนคนนี้เขาดูมีภาวะของการที่แบบ ถ้าถามว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมองเห็นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วแหละ แล้วก็เหมือนกำลังที่จะสร้างไปอีก เพื่อที่จะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่พอใจในสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว คือเขาก็สร้างต่อไปอีก นะ ต้องการให้มั่นคงเข้าไปอีกก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เคยสูญเสียเจ็บปวดเสียใจมา เคยอกหักมา เป็นคนที่ดูมีภาวะของความอกหัก หรือเป็นคนที่เขาอาจจะรู้สึก เหมือนเจ็บปวด รู้สึกแย่นะคะ กับความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะ เพราะนั้นดูแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยปัญหาน่าจะเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักมากที่สุด เพราะมองดูการเงิน นะ หรือถ้าเกิดอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาแทรกด้วยก็ได้ค่ะ ถึงแม้เขาจะมีไพ่ที่เป็นลักษณะของคนที่ดูภูมิฐานมีเงินแล้วก็จริงอะแต่เขาอาจจะมีเรื่องที่อาจจะต้อง ใช้จ่ายด้วยก็ได้ที่แบบมันอาจจะนอกเหนือจนทำให้เขาแบบถึงแม้ต่อให้มีเงินน่ะแต่มันก็จะต้อง ทำให้เขา เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกุ้มได้อยู่ดีก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หลักๆเลยคือดูเป็นคนที่มีความเจ็บปวดเสียใจผิดหวังมาก่อนนะคะคนคนนี้ค่ะก็จะมี ราศีที่ปรากฏก็พฤษภกันมังกรมีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนู แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะเดี๋ยวขอดูราศีที่ขึ้นหน้าไพ่ก่อนก็จะมีสิงห์พฤษภกุมพิจิกนะคะ กันมังกร เมษ ธนู นะคะ ประมาณนี้นะคะคนคนนี้ดู อาจจะเป็นผู้ใหญ่ พ่อไม้ก็ได้นะคะพ่อไม้หรือ แม่ไม้นะ จะเน้นไปที่พ่อไม้หรือถ้าในขณะเดียวกันก็คือเป็นคนที่ถ้าเป็น ผู้หญิงดูเป็นคนที่เก่งงานหรือเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะที่มีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน แต่เขาเนี่ยดูเป็นคนที่เหนื่อยล้านะดูเป็นคนที่จะอยากจะถอดใจแล้วอะค่ะเหมือนจะสำเร็จอยู่แล้วนะคะแต่ก็แบบจะเป็นคนที่มักจะทำท่าเหมือนจะถอดใจ ตอนงานที่หรือสิ่งที่จะไปถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ด้วยความที่มีลักษณะของคนที่เก่งงานแล้วก็ดูเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของหน้าที่การงานจึงมองว่าคนคนนี้นะท้ายที่สุดเขาก็จะทำงานให้ประสบความสำเร็จอยู่ดี เป็นคนที่ จริงๆอ่ะปรับตัวเก่งนะคะดูเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมีหลักการมีเหตุผลเป็นคนที่อาจจะดู น่าเกรงขามน่าเชื่อถือเป็นผู้ใหญ่มีความอบอ้อมอารีแหละนะคะ ถ้าอยู่ใกล้เขาที่จริงจะว่าไปอ่ะคนคนนี้เขาก็น่าจะเป็นคนที่ มีความยุติธรรมพอสมควรแหละนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะคือดูแล้วเนี่ยคือมองดูโดยรวมน่าจะเป็นคนที่ มีฐานะนะแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีฐานะเนี่ยมองเหมือนเขาเป็นคนที่อาจจะมีลักษณะของคนที่ขี้เหนียวไม่ค่อย ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ส่วนความขี้เหนียวระดับไหนอันนี้ก็ไม่นะคะไม่แล้วแต่ละคนแหละนะ ว่าคือมองเห็นความขี้เหนียวอะค่ะ เพราะว่าโดยรวมน่าจะเป็นคนที่มีเงินแต่ขี้เหนียวมีความอบอุ่นปรับตัวได้เก่งนะปรับตัวเก่งกับทุกสถานการณ์นะคะอาจจะเป็นคนไกลเหมือนจะอยู่ไกลด้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่จริงถามว่ามีไพ่ที่อบอุ่นใช่ไหมคะดูอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันก็ดูเป็นคนที่เหมือนจะไม่ปลดปล่อยแสดงความรู้สึกง่ายๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เก็บงำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จะเนี่ยแหละค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกค่ะ